อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์ให้เกิน100ไลค์จะได้มีผู้ชมติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ
เฮีย
อย่าบังนะ
ฉันกังวลมากๆ
นรกอะไรกำลังเกิดขึ้นเนี่ย
ได้ผู้ชนะแล้วเหรอ ใครชนะเหรอ
หวังจินหยางบาดเจ็บสาหัส เขาชนะหรือแพ้น่ะ
ดูสิ ลี่หานซงก็ออกจากเวที
หน้าของเขา
ฉันยอมแพ้ หวังจินหยางโจมตี ลี่หานซงที่หัว โอ้พระเจ้า โดนดาบของหวังจินหยางฟันที่หัวและไม่ถูกตัดขาดครึ่ง ลี่หานซงคนนี้มีหัวเหล็กเหรอ
ไอ้ขี้โกง ไอ้ลี่หานซงคนนี้ช่างเก่งสกิลหัวเหล็ก
คนอื่นจะพูดว่าไอ้ฟ่านปิงพยายามทำตัวงี่เง่า หวังจินหยางชนะจะสู้ต่อหรือเปล่า สู้ต่อครับ เหอ คุณจะไม่ดูต่ออีกเหรอ
ไม่ละ ถ้าหวังบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าเขาจะชนะ แต่หนานหว่อก็จะไม่ชนะ
รอบแบ่งกลุ่มสิ้นสุดตรงนี้ โม่หว่อชนะโรงเรียนทหารอันดับหนึ่ง จิงหว่อชนะหนานหว่อ ตามผลการแข่งขันของกลุ่ม คู่ถัดไปของตารางคือ โม่หว่อพบกับหนานหว่อ จิงหว่อพบกับโรงเรียนทหารอันดับหนึ่ง การจับสลากวันนี้สำหรับเลือกเวลาแข่งขัน จับสลากได้
เกมที่สองจะเริ่มวันมะรืนนี้ โชคดีของเฒ่าหวัง ถ้าพวกเราสู้พรุ่งนี้ อาการบาดเจ็บของเขาอาจยังไม่หายดี แต่ถ้าเขามีวันพิเศษอีกวัน เขาจะฟื้นตัวได้อีกสักเล็กน้อย
ฉันอยากจะสู้กับฟ่านปิงเมื่อพวกเราทั้งคู่อยู่ที่แรงระดับสี่แต่ตอนนี้ ยังไงล่ะ ผลประโยชน์ส่วนตัวไม่สำคัญเท่ากับชัยชนะของโรงเรียน มันถึงเวลาทะลวงไปแรงระดับที่ห้าไม่ต้องพูดถึงที่ฉันแพ้ให้กับหวังชินหยาง และการจะกลายเป็นผู้ไร้เทียมทานที่แรงระดับสี่นั่นกลายเป็นแค่ลมปากโรงเรียนยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เหรอแรงระดับที่ห้าพวกเขากำลังทะลวงแรงระดับที่ห้าดำเนินการต่อไป
ให้ตายเถอะจุดประสงค์อะไรที่คนพวกนี้ทะลวงขั้นในที่สาธารณะแบบนี้ อยากบอกทุกคนว่าพวกคุณไม่ได้ไม่สามารถเอาชนะฉันได้ แต่เพราะพวกคุณไม่ต้องการจะทะลวงขั้นล่วงหน้าเหรอ ก็นะ อาจารย์ผู้นี้ได้เตรียมตัวและทุกสิ่งพร้อมแล้ว นี่ได้ตกลงกันล่วงหน้าหรือเปล่านะ แล้วไงล่ะ เรื่องเหลวไหลทั้งหมดและความไม่เต็มใจ เพียงเพื่อทัศนคติต่อโรงเรียน ให้ตายเถอะฉันก็ต้องการทะลวงขั้นด้วยเหมือนกัน พวกแกกำลังทำอะไรอยู่ ยืนงงอยู่ที่นั่นทำไม บ่มเพาะเร็วเข้า นี่มันเทียบเท่ากับสปาและห้องพลังงานฟรี และก็มีปรมาจารย์ช่วยขจัดสิ่งปนเปื้อนด้วย ผลมันดีกว่า พวกคุณโง่หรือไง ฉันขอโทษ ฉันไม่ต้องการที่จะทำอย่างนั้นเหมือนกัน แต่หนานหว่อ ดังนั้นอะไรก็ตามที่ทำแล้วปลอดภัยมันก็คุ้มค่า
คุณทำมันได้เจ้าหนู ถ้าคุณกินมันไม่ได้ คุณก็แค่กระตุ้นคนอื่นให้เดินอ้อมไป มันโอเค
ไม่ใช่มันเป็นการจับสลากเหรอ ทำไมพวกเขาไม่เคลื่อนไหวล่ะ
ใช่ มันเป็นการจับสลาก
สวรรค์ควรค่าแก่การเป็นสวรรค์ การล้มเหลวครั้งหนึ่งไม่สามารถทำลายพวกมันได้เลย อี้หานซงและเหยาเฉิงจุนได้สะสมพลังปราณอย่างลึกซึ้ง อวัยวะทั้งห้าของพวกเขาได้เสริมสร้างอย่างถึงที่สุด บางทีพวกเขาถูกกระตุ้นโดยความล้มเหลวและตอนนี้พวกเขาเริ่มทะลวงแรงระดับที่ห้า นี่คือแรงระดับที่ห้าเหรอ
แน่นอนพวกเขาเป็นอัจฉริยะทั้งคู่ ทำไมฉันรู้สึกว่าการทะลวงขั้นของพวกเขา ง่ายกว่าการกินและดื่มเสียอีก
พวกเขาทะลวงขั้น ทำไมหวังเฉิงจุนและฟ่านปิงไม่ทะลวงขั้นบ้างล่ะ นั่นหมายถึงอะไร ทำไมฉันไม่ทะลวงขั้นงั้นเหรอ อย่ามองมาที่ฉัน การดูดซับสิ้นสุด
ประธานฟ่านพวกเขาได้ทะลวงไปแรงระดับ 5 จริงๆเหรอ
ในความจริง พวกเขาสามารถทะลวงขั้นก่อนหน้านี้แล้ว แต่พวกเขาต้องการที่จะปรากฏตัวในฐานะแรงระดับที่สี่ที่ไร้เทียมทาน มันช่างน่าสงสารทุกคนก็เห็นมัน มันน่าละอายใจที่จะทะลวงขั้น พร้อมกับฝันที่แตกสลายที่จะได้เป็นแรงระดับที่สี่ที่ไร้เทียมทาน
ประธานฟ่านจะทะลวงแรงระดับ 5 เมื่อไหร่ครับ
หลังจากเอาชนะหวังจินหยาง เขาเป็นแรงระดับสี่ไร้เทียมทานอย่างแท้จริง ยังไงก็ตามพวกเขาทั้งคู่เป็นนักเรียนปีสี่และฉันเพิ่งจะปีสองเท่านั้น อย่าเพิ่งรีบร้อนและสะสมประสบการณ์มากกว่านี้ก่อน
ใช่พวกเขาเกือบจะจบการศึกษาแล้ว และประธานฟ่านยังคงสดใหม่อยู่ จากมุมมองนี้ประธานฟ่านอาจจะอยู่ที่แรงระดับ 6 ตอนที่จบการศึกษา ถ้าประธานฟ่านเข้าสู่รอบไฟนอลจะต้องพบกับแรงระดับ 5 คุณมั่นใจแค่ไหน
แน่นอนว่าต้องมั่นใจ ในความจริงฉันไม่ได้ใส่ทั้งหมดของฉันในการแข่งขันครั้งก่อน หลักๆเพราะฉันคอยรุ่นพี่ปีสี่เข้าสู่แรงระดับห้า ตอนนี้มีพี่หลายคนได้ทำเช่นนั้น โม่หวอจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวัง และจะสืบสานตำนานของพวกเรา
หลังจากนั้น1ชั่วโมง พวกเขาทั้งคู่ประสบความสำเร็จในการทะลวงสู่แรงระดับที่ 5 พวกคุณกำลังมองอะไร ฉันเพิ่งบรรลุจุดสำคัญของการบ่มเพาะของฉัน มันช่างสดชื่นจริงๆที่ได้บังเอิญพูดถึงอะไรที่อยู่ในใจของฉัน ขอบคุณท่านปรมาจารย์ ฉินเฟิงชินจะไม่ลืมมันเลย วันนี้การบ่มเพาะของฉันไม่ลึกซึ้งพอ และฉันขาดทรัพยากรในการบ่มเพาะ เมื่อฉันประสบความสำเร็จในอนาคต ฉันจะตอบแทนพวกคุณด้วยน้ำพุ เมื่อฉันประสบความสำเร็จในศิลปะการต่อสู้ คือฉันอยู่อย่างน้อยแรงระดับ9แรงระดับ9ผู้ซึ่งรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในปีลิงและปีม้า
คุณไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นหรอก มหาลัยศิลปะการต่อสู้เป็นครอบครัวเดียวกัน ครูสองสามท่านเมตตากรุณาต่อพวกเรา พวกเราต้องจำมันให้ขึ้นใจ เมื่อศิลปะการต่อสู้มาถึงจุดสูงสุดในอนาคต พวกเราจะฆ่าศัตรูได้มากขึ้น ซึ่งจะตอบแทนพวกมันได้ทรงพลังมากยิ่งขึ้น อาจารย์และนักเรียนจะไม่สุภาพไปกว่าอาจารย์จากนี้เป็นต้นไป คราวหน้าถ้ามีอะไรที่ฉันไม่เข้าใจเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ อาจารย์สามารถแนะนำฉันได้บ้างไหม
ฟ่านปิงการนับลูกปัดของคุณปะทะกับใบหน้าของพวกเรา
ช่างขี้งกจริงๆ
ฟ่านปิงเป็นคนแรกที่ทำให้ปรมาจารย์หลายคนวิ่งหนี